13 สัญญาณ นางฟ้าเทวดาทูตสวรรค์ต้องการสื่อสารกับคุณ คุณได้รับสัญญาณจากนางฟ้า หรือคุณรู้สึกประทับใจกับนางฟ้า บ้างหรือไม่ เชื่อว่าเป็นพรที่ได้รับสัญลักษณ์ทูตสวรรค์ในเวลาที่คุณต้องการ หรือตอบสนองต่อคำอธิษฐานของคุณ เพื่อให้ความกระจ่างชัดในการเดินทางในชีวิตของคุณ คุณได้รับคำแนะนำที่นี่เพื่อเปิดเผยความหมายของสัญลักษณ์เทวดานางฟ้าเหล่านี้ และเพื่อทำความเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้ช่วยคุณบนเส้นทางของคุณในเวลานี้ได้อย่างไร ผู้คนมากมายทั่วโลกกำลังเห็นสัญญาณของนางฟ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาสำคัญของชีวิต นี่คือสิ่งที่อาจเกิดขึ้นกับคุณเช่นกัน แต่คุณรู้หรือไม่ว่าทำไมคุณถึงเห็นสัญญาณของนางฟ้า พระเจ้า พระเจ้า สัญญาณอาจเกิดขึ้นก่อน ระหว่าง หรือหลังเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ในชีวิตของคุณ โดยเฉพาะเมื่อคนที่คุณรักเสียชีวิต คนที่คุณรักเสียชีวิตสามารถเป็นไกด์จิตวิญญาณของคุณได้ และพร้อมกับเหล่าทูตสวรรค์ พวกเขาสามารถมอบสัญญาณให้คุณ เพื่อนำความหวังและการปลอบโยน เมื่อคุณรู้สึกโดดเดี่ยว และขาดการติดต่อ หรือเมื่อคุณต้องการกำลังใจ ด้วยเหตุนี้ จึงรู้ว่าเมื่อเห็นเครื่องหมายศักดิ์สิทธิ์ คุณได้รับความช่วยเหลือ และความช่วยเหลือจากสิ่งมีชีวิตฝ่ายวิญญาณ เช่นมัคคุเทศก์และทูตสวรรค์ จากอาณาจักรที่สูงขึ้น สิ่งมีชีวิตที่มีความสั่นสะเทือนสูงเหล่านี้ อยู่เคียงข้างคุณเสมอ และพร้อมช่วยคุณทำภารกิจชีวิตบนโลกให้สำเร็จ แม้ว่าเราจะไม่เห็นพวกเขา แต่พวกเขาสื่อสารกับเราตลอดเวลา ผ่านสัญลักษณ์ สิ่งที่เราต้องทำคือใส่ใจกับสัญลักษณ์ทูตสวรรค์เหล่านี้ และเข้าใจความหมายของข้อความจากนางฟ้าเทวดาของพวกเขา พวกเขาแนะนำคุณอย่างปลอดภัยบนเส้นทางของคุณโดยส่งเบาะแสให้คุณโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกเขาทำเช่นนี้ โดยการสื่อสารผ่านสัญญาณและสัญลักษณ์ต่างๆ เช่น ตัวเลขซ้ำๆ ขนนก เหรียญ ลุง เมฆ รู้สึกเสียวซ่า กลิ่น ลูกแก้วของแสง สัตว์ พืช หูอื้อ เนื้อเพลง และความฝัน สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ ใส่ใจ กับสัญญาณเหล่านี้ และเข้าใจความหมายของข้อความเทวทูตของพวกเขา บทความนี้จะเน้นไปที่นางฟ้าทูตสวรรค์ไม่เคยใช้ชีวิตแบบมนุษย์ ต่างจากมัคคุเทศก์วิญญาณ นางฟ้าเป็นนางฟ้าที่สวยงาม โดยเฉพาะที่พระเจ้าสร้างขึ้น เพื่อมอบให้คุณเป็นของขวัญ พวกเขาเป็นผู้ส่งสารที่พระเจ้าผู้สร้างส่งถึงคุณ เพื่อช่วยคุณในทุกด้านของชีวิต จำไว้ว่ามีสัญญาณต่างๆมากมายจากทูตสวรรค์ และได้เข้าถึงสัญชาตญาณของคุณ และค้นหาว่าสัญญาณศักดิ์สิทธิ์มีความหมายต่อคุณอย่างไร คุณจงจดจำ คุณมีปัญญาอยู่ในตัว ดังนั้นจึงปลอดภัยที่จะเชื่อในความรู้สึกของคุณ เพื่อช่วยแนะนำคุณ นี่คือรายการความหมายของสัญญาณทูตสวรรค์ 13 ประการที่อาจปรากฏขึ้นในชีวิตของคุณ และเหตุผลทางจิตวิญญาณ 10 ประการที่ทำให้คุณมองเห็นพวกเขาต่อไป 13 สัญญาณเทวดานางฟ้าที่พบบ่อยที่สุด ทูตสวรรค์สื่อสารกับเราในรูปแบบที่แตกต่างกันมาก โดยส่วนใหญ่ผ่านสัญญาณและสัญลักษณ์ เมื่อใดก็ตามที่คุณเห็นสัญญาณทูตสวรรค์เหล่านี้ ข้อความนั้นชัดเจน นางฟ้าผู้พิทักษ์ของคุณอยู่ใกล้ๆ ช่วยเหลือและคอยช่วยเหลือคุณ สัญญาณคือการให้คำมั่นใจว่า คุณอยู่ในที่ที่คุณต้องการ ในขณะที่ชีวิตของคุณคลี่คลายอย่างสมบูรณ์ ตามแผนแม่บทของจักรวาล สัญญาณนางฟ้าที่พบบ่อยที่สุดก็คือ 1. หมายเลขซ้ำ เห็นรูปแบบตัวเลขซ้ำ เช่น 11.11 และ 444 เป็นสัญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ที่ทูตสวรรค์พยายามสื่อสารกับคุณ ตัวเลขที่ซ้ำกันเหล่านี้ เป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่ดึงดูดความสนใจของคุณได้อย่างง่ายดาย เพื่อช่วยให้คุณช้าลง และคิดเกี่ยวกับการเลือกอย่างชาญฉลาด ซึ่งจะทำให้คุณสงบสุข และรู้สึกเติมเต็มอย่างแท้จริงในชีวิตของคุณ เครื่องหมายนางฟ้าที่สอง ขนนก การค้นหาขนนกโดยเฉพาะขนาดใหญ่ ในสถานที่ที่ไม่พบบ่อย อาจเป็นสัญญาณว่า นางฟ้าของคุณกำลังให้กำลังใจคุณให้พบเส้นทางของคุณ เพราะคุณกำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้องอย่างแน่นอน เพียงจำไว้ว่าให้ก้าวไปทีละวัน และเชื่อมั่นว่าเส้นทางของคุณจะถูกเปิดเผยรายละเอียดให้คุณทราบหลังจากแต่ละขั้นตอนที่คุณทำ สัญลักษณ์นางฟ้าที่สามเพนนีหรือเหรียญต่างๆ การหาเหรียญเพนนี สลึง หรือเหรียญแวววาวอื่นๆ ในสถานที่ที่ไม่อาจคิดอาจเป็นวิธีของทูตสวรรค์ที่บอกคุณว่า คุณได้รับการสนับสนุนจากพระเจ้าในการสร้างชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งมีความหมายต่อคุณอย่างแท้จริง นอกจากผู้สร้างผู้ยิ่งใหญ่แล้ว เหล่าทูตสวรรค์กำลังทำงานอยู่เบื้องหลังเพื่อประสานงานทุกอย่างรอบตัวคุณ เพื่อให้คุณสร้างชีวิตที่คุณต้องการอย่างแท้จริงต่อไปได้ และลึกลงไป คุณมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าทุกอย่างลงตัวในเวลาที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณ ข้อความคือการคิดบวกกับความฝันของคุณ โดยเปลี่ยนความคิดของคุณ ให้กลายเป็นชีวิตทางกายภาพที่คุณเป็นอยู่ พูดง่ายๆว่า ทุกเหรียญที่คุณพบคือสัญญาณของการลงทุนในชีวิตของคุณ โดยการดำเนินการไปในทิศทางของความปรารถนาที่แท้จริงของคุณ เครื่องหมายนางฟ้าที่สี่สายรุ้ง เมื่อเห็นสายรุ้งโดยปราศจากฝนสามารถเป็นสัญญาณของนางฟ้าที่ชัดเจนได้ว่าทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี อย่าลืมรักษาความคิดของคุณให้เป็นบวกและจักรวาลจะพยายามช่วยเหลือคุณทุกคนที่เกี่ยวข้องในสถานการณ์บางอย่าง ในท้ายที่สุดคุณจำไว้ว่า ความสำเร็จส่วนบุคคลของคุณมีส่วนสนับสนุนความสำเร็จโดยรวมของมนุษยชาติด้วยความรู้นี้คุณเข้าใจดีว่าชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงและก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องด้วยแนวคิดและการพัฒนาใหม่ๆและทุกคนที่มีชีวิตในช่วงเวลานี้คือการเรียนรู้พัฒนาและก้าวไปสู่โลกที่ดีกว่าสำหรับทุกคน เครื่องหมายนางฟ้าที่ห้า รูปร่างเมฆ การได้เห็นรูปร่างก้อนเมฆของนางฟ้า ใบหน้า ดอกไม้หัวใจ หรือสัญลักษณ์อื่นๆบนท้องฟ้า อาจเป็นสัญญาณจากนางฟ้าของคุณเพื่อเตือนคุณว่าคุณจะไม่มีวันโดดเดี่ยวในการเดินทางของคุณจำไว้ว่าพระเจ้ามีให้ทุกคนและคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้สร้างเสมอ เมื่อคุณขอความช่วยเหลือคุณจำไว้ว่าการอธิษฐานมีความสำคัญเพราะเป็นการเปิดประตูสู่พระเจ้าเมื่อคุณขอความช่วยเหลือก็จะได้รับ ไม่ว่าคุณจะขอความช่วยเหลือในชีวิตฝ่ายวิญญาณหรือต้องการความชัดเจนในส่วนใดส่วนหนึ่งของชีวิตร่างกาย สิ่งที่คุณต้องทำคือขอและมีศรัทธาเต็มที่ว่าคำอธิษฐานนั้นได้รับคำตอบแล้วคำอธิษฐานของคุณอยู่บนระนาบฝ่ายวิญญาณของพระผู้สร้างอันศักดิ์สิทธิ์ และตอนนี้คุณกำลังรอให้มันกลับมาสู่โลกในความเป็นจริงทางกายภาพของคุณ ที่สำคัญคุณจำไว้ว่าผลลัพธ์ของคุณจะเร็วขึ้นเมื่อคุณมีศรัทธาอย่างลึกซึ้ง สัญลักษณ์นางฟ้าที่ 6 ความสั่นหรือความรู้สึกที่ได้สัมผัส การได้สัมผัสของนางฟ้า หรือรู้สึกเสียวซ่าที่กระดูกสันหลังหรือส่วนอื่นๆของร่างกาย อาจเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณเห็น อ่าน หรือได้ยินบางสิ่งที่สะท้อนจิตวิญญาณของคุณ อาจเป็นวิธีที่ทูตสวรรค์ของคุณ ในการแจ้งให้คุณทราบว่าคุณอยู่ต่อหน้าความจริงทางวิญญาณแล้ว ความจริงฝ่ายวิญญาณประการหนึ่งที่คุณเริ่มจำได้ คือคุณถูกสร้างขึ้นมาจาก DNA ฝ่ายวิญญาณของพระผู้สร้าง และด้วยเหตุนี้คุณจึงมีส่วนหนึ่งของพระเจ้าอยู่ภายในตัวคุณ ด้วยการเตือนความจำนี้ คุณเข้าใจว่าคุณไม่เคยแยกจากกันและโดดเดี่ยว และนางฟ้าผู้พิทักษ์ของคุณอยู่ที่นี่เพื่อช่วยแนะนำคุณบนเส้นทางของคุณในการค้นหาตัวตนที่แท้จริงของคุณ และสถานที่ของคุณในโลกที่น่าอัศจรรย์นี้ที่คุณเลือกที่จะอาศัยอยู่จำไว้เสมอว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลและเมื่อรวมกันเป็นหนึ่งเรารวมกันเป็นจักรวาลทั้งหมด เครื่องหมายนางฟ้าที่ 7 กลิ่น การได้กลิ่นที่น่าพึงพอใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากพืชหรือดอกไม้ที่สุ่มมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ อาจเป็นสัญญาณว่า กองทัพทูตสวรรค์องค์หนึ่งของพระเจ้ากำลังให้ความสงบและความสบายใจแก่คุณ ในขณะที่คุณผ่านช่วงเวลาแห่งการเติบโตของจิตวิญญาณ โปรดจำไว้ว่ากลิ่นบางอย่างสามารถใช้ได้เช่นกัน กระตุ้นความทรงจำที่เฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หรือเหตุการณ์สำคัญในชีวิตของคุณ ซึ่งทำหน้าที่เป็นช่วงเวลาพิเศษในเส้นทางการรักษาของคุณ เส้นทางการรักษาคือการจดจำว่าคุณรู้สึกอย่างไรในช่วงเริ่มต้นของการเดินทาง และรู้สึกภาคภูมิใจในความก้าวหน้าของคุณไปพร้อมกัน เครื่องหมายนางฟ้าที่ 8 เกลียวสี ออร่า หรือประกายไฟ การเห็นเกลียวคลื่นยักษ์ ออร่า ลูกกลม แสงวาบ หรือแสงสีเป็นประกาย อาจเป็นสัญญาณบ่งบอกว่า คุณถูกล้อมรอบด้วยเทวดา นางฟ้า และพวกเขาสามารถใช้แสงในรูปแบบที่มีพลัง เพื่อปลอบโยนคุณ แม้ว่าลูกแก้วและแสงต่างๆ ก็สามารถเป็นตัวแทนของวิญญาณอื่นๆได้เช่นกัน แต่มุมมองทั่วไปก็คือ คุณได้รับพรสวรรค์ที่มองเห็นได้ชัดเจน และเข้าใจในสิ่งที่ไม่เคยมองเห็น และเข้าใจมาก่อน คุณกำลังกลายเป็นตระหนักถึงประสบการณ์ของมนุษย์มากขึ้น บนโลก และวาย คุณกำลังขึ้นไปสู่ระดับ การสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นของการดำรงอยู่ ที่คุณดูมายากลแฉ ในการเดินทางชีวิตของคุณ ในเรื่องของหัวใจ หากคุณเห็นลูกแก้วสีเขียว หรือประกายไฟ แหล่งกำเนิดแสงนั้นอาจเป็นสัญญาณของความสามัคคี และการฟื้นฟูจากหัวหน้าทูตสวรรค์ ลาฟาเอล ซึ่งเป็นทูตสวรรค์แห่งการรักษา มีศรัทธาเสมอว่าคุณได้รับการคุ้มครองและปลอดภัย แค่วางใจว่า นางฟ้าผู้พิทักษ์ของคุณอยู่กับคุณเสมอ และเขามักจะทำงานร่วมกับนางฟ้าเทวดาและวิญญาณอื่นๆ เพื่อนำทางคุณด้วยสัญญาณที่ปลอบโยน เครื่องหมายนางฟ้าที่ 9 พระนิพพานหรือการเปิดเผยอย่างกะทันหัน การมีความคิดที่ศักดิ์สิทธิ์หรือเฉียบแหลมอย่างฉับพลันนั้น มาจากพลังทางวิญญาณของพระผู้สร้างอันศักดิ์สิทธิ์ เมื่อคุณอยู่ในกระแสของการสร้างสรรค์ และเมื่อคุณเปิดรับคำตอบ เนื่องจากทูตสวรรค์เป็นผู้ส่งสารของพระเจ้า พวกเขาจึงสามารถช่วยให้ความศักดิ์สิทธิ์หรือความคิดเหล่านี้ได้ให้กับคุณในรูปแบบต่างๆที่สร้างสรรค์และศักดิ์สิทธิ์เพื่อช่วยคุณแก้ปัญหา ในที่สุดคุณเพียงแค่มีความรู้สึก รู้ นี่ว่าคุณตั้งใจจะทำอะไรต่อไป และคุณรู้สึกมั่นใจในทิศทางของการเลือกอย่างมีสติ ในขณะที่คุณสร้างชีวิต และก้าวไปข้างหน้า พร้อมกับมนุษยชาติ และโลกที่กำลังพัฒนา เครื่องหมายนางฟ้าที่10ก้องอยู่ในหู การได้ยินเสียงแบบสุ่มในรูข้างเดียว หรือทั้งสองข้างของคุณ ในช่วงเวลาสั้นๆ เป็นวิธีที่เทพสวรรค์จะสื่อสารกับคุณ อาจเป็นสัญญาณบ่งบอกว่า มีการส่งข้อมูลรหัสสำคัญส่งถึงคุณ และบ่อยครั้งข้อมูลนี้เป็นข้อความจากสวรรค์ที่คุณสามารถใช้ภายหลังเพื่อช่วยคุณในสถานการณ์ชีวิตที่สำคัญ เมื่อคุณได้ยินเสียงกริ่งดัง ให้ใช้สัญชาตญาณเพื่อดูว่าข้อความประเภทใดกำลังนำเสนอต่อคุณ และเชื่อว่าข้อมูลอื่นๆจะถูกเปิดเผยในเวลาที่เหมาะสมสำหรับคุณโดยเฉพาะ เครื่องหมายนางฟ้าที่ 11 ฟังเพลง หรือเนื้อเพลง การได้ยินเสียงเพลงที่เล่นโดยไม่คาดคิด อาจเป็นสัญญาณจากทูตสวรรค์ของคุณ ที่ส่งข้อความถึงคุณ เพื่อช่วยคุณในการแก้ปัญหา หรือให้ข้อความเกี่ยวกับบุคคลหรือสถานการณ์บางอย่างแก่คุณ ด้วยเหตุนี้คุณจึงต้องใส่ใจกับคำพูดหรือเนื้อเพลงของเพลงที่คุณได้ยิน เพื่อที่คุณจะได้เข้าใจข้อความที่นำเสนอ ตัวอย่างเช่น เนื้อเพลงที่สุ่มปรากฏในกิจวัตรประจำวันของคุณ สามารถให้เบาะแสที่จะแนะนำคุณในการตัดสินใจที่ถูกต้องสำหรับคุณเกี่ยวกับปัญหาบางอย่าง ในท้ายที่สุด เป็นการดีที่สุดที่จะตระหนักถึงช่วงเวลาปัจจุบันของคุณ เพื่อที่คุณจะได้รับรู้เบาะแสและสัญญาณทั้งหมดที่ทูตสวรรค์ส่งถึงคุณอย่างมีสติ ป้ายนางฟ้าที่ 12 นก ผีเสื้อ แมลงปอ และสัตว์อื่นๆ การเห็นนกฮัมมิงเบิร์ด ผีเสื้อ แมลงปอ หรือสัตว์อื่นๆที่ขวางทางคุณโดยไม่คาดคิด อาจเป็นสัญญาณของนางฟ้า สัตว์ป่า แต่ละตัวมีความหมายหรือบทเรียนที่ทรงพลังสำหรับคุณในการเดินทางของชีวิต ตัวอย่างเช่น นกฮัมมิงเบิร์ด มักจะค้นหาน้ำหวานที่อยู่ลึกเข้าไปในดอกไม้ และดอกไม้ก็ชอบนกฮัมมิงเบิร์ด เพราะมันดึงน้ำหวานออกมาจากดอกไม้ที่ผสมเกสร ด้วยเหตุนี้ นกฮัมมิงเบิร์ด จึงมีความเกี่ยวข้องกับคุณสมบัติการรักษาของดอกไม้ ด้วยความคิดนี้หากคุณกำลังคิดที่จะเปลี่ยนอาชีพ และทันใดนั้น นกฮัมมิงเบิร์ดก็ปรากฏตัวขึ้นในชีวิตของคุณ ข้อความทางจิตวิญญาณโดยรวมสำหรับคุณก็คือ การสำรวจอาชีพการรักษาด้วยดอกไม้และสมุนไพร นกฮัมมิงเบิร์ดสอนให้คุณตรวจจับและใช้พืชบางชนิดเพื่อใช้เป็นยา ดังนั้นจำไว้ว่า ไม่ว่าสัตว์ชนิดใดจะปรากฏในชีวิตคุณ คุณจะต้องสำรวจข้อความที่ซ่อนอยู่ในของสัญลักษณ์ของสัตว์เพื่อช่วยแนะนำคุณบนเส้นทางของคุณ สัญลักษณ์นางฟ้าที่ 13 เห็นเทวดานางฟ้า หรือสัญญาณศักดิ์สิทธิ์อื่นๆในความฝัน การระลึกว่าคุณได้เห็นสิ่งมีชีวิตจากสวรรค์ เงาหรือรูปร่าง หรือสัญลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์อื่นๆในความฝันของคุณ เป็นพรที่แท้จริง เป็นข้อความทางจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง เพื่อให้คุณรู้สึกสบายใจ และสงบสุข เมื่อคุณต้องการความเข้มแข็งในช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยาก หรือหากคุณกำลังจะเปลี่ยนจากชีวิตนี้ไปสู่ชีวิตหน้า โดยรวมแล้ว สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้คือ มีเทวดานางฟ้าอยู่รอบตัวคุณตลอดเวลา ทำให้พวกเขารู้สึกทุกครั้งที่คุณต้องการความช่วยเหลือ และการนำทางมากที่สุด คุณรู้ว่าคุณจะสื่อสารกับพวกเขาอย่างไร